เดือดแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับบอสโจ ถึงกับออกมาโพสต์เดือดอย่างนี้นะครับ มันจะมีพวกขาประจำเห่าหอนอยู่ข้างทาง ถ้าพ่อโจสนใจพวกคนเหล่านี้ พ่อโจสิพาวงพาองค์กร พาลูกทีมเจริญมาถึงทุกวันนี้เหรอ และจะไปต่อได้เยอะกว่านี้ สูอย่าเฝ้าสิ้นใจเตรียมอิจฉาได้เลย ยังมีอีกเยอะ คนสร้างงานกับพวกสร้างน้ำลายมันต่างกันโดยสิ้นเชิง พวกที่คิดว่าตัวเองปานกูรูที่ไหนได้ขยะวงการชัดๆ เดือดไม่นึกไม่คิดไม่ฝันว่าบอสโจจะออกมาโพสต์เดือดอย่างนี้นะครับ สื่อถึงใครกัน คนกลุ่มไหน ก็คงไม่แคล้ว บรรดา เอฟ ซี ต่างๆ หรือว่าอาจจะมีบางคนบางกลุ่มก็ได้ที่ดราม่าไม่เลิกนะครับ เกี่ยวกับการที่ปลดศิลปินต่างๆเนี่ยออกจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำให้บอสโจนี่เจอกระแสโดนลุมสกรัมเยอะมากเลยนะครับ คอมเมนต์ลบๆต่างๆ เข้าหาบอสโจสารพัดนะครับ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ผู้บริหารสูงสุดกับคำติฉินนินทากับคำครหาต่างๆ จากบรรดา เอฟ ซี หรือว่าคนบางคนบางกลุ่ม ที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ โดยที่ตนเองนั้นไม่ได้เป็นผู้บริหาร ไม่ได้อยู่ในองค์กร ไม่ได้อยู่ในคลุกคลีกับการทำงานของบรรดาศิลปินต่างๆ บอสโจคงจะเหลือสุดเหลือทนแล้วล่ะ ถึงออกมาโพสต์แรงๆแบบนี้นะครับ มันไม่เกิดจากสาเหตุอื่นนะ มันมีสาเหตุเดียวนี่แหละ แต่ว่าจะสื่อถึงใครนั้น มันก็น่าคิดนะครับ คนที่บ้าน้ำลาย คนที่วิพากษ์วิจารณ์ หรือ หรือว่ากลุ่มผู้บริหาร หัวหน้าองค์กรนะครับ ไม่ว่าองค์กรใดก็ตามนะ เจ้าขององค์กรเขาก็ต้องการสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับองค์กรของเขา ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับบริษัทของเขา มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ย่อมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ อันไหนดีก็เก็บ อันไหนไม่ดีก็ต้องกวาดต้องเก็บ ดังที่พ่อยุทธก็เคยพูดแล้ว กวาดบ้านล้างบ้าน เสร็จสรรพแล้วค่อยมากางแล้วก็มาคุยกันใหม่ เนี่ยครับ มันเป็นระบบ มันเป็นธรรมดาเนาะ แต่มันก็จะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์เอามันเข้าว่า พูดอย่างไร้สติ คิดในสิ่งในทางที่ตัวเองไม่เคยทำ แล้วก็พูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ในการปฏิบัติงานจริงนะครับ อยาก จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แต่ตนเองไม่ใช่เป็นผู้บริหารตัวเองไม่ใช่ เป็นผู้ลงทุน มันก็เลยมีกระแส สร้างความอึดอัดให้กับบอสโจนะครับ ถึงทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์ออกมาเขียนเตือนสติ ด้วยคำที่เดือดนะครับ แต่ก็มันจะเป็นสิ่งที่เตือนสติได้อย่างดีเลยนะครับ ก็มันมีทุกวงการนั่นแหละครับ คนที่ทำไม่พูด คนที่ไม่ทำแต่ว่าพูดมาก มันก็เหมือนกับนักมวยชกมวยบนเวทีนั่นแหละครับ กองเชียร์นี่เชียร์จังอย่างงู้นอย่างงี้โอ้เตะนู่นเตะนี่แต่นักมวยมันทำไม่ได้ ต้องขึ้นไปทำเองต้องให้คนคนนั้นมาทำเองทำวงเองเป็นเจ้าของวงเอง ถึงจะรู้ ปัญหาต่างๆคุณอยากได้ งานอยากได้องค์กรของคุณไปในทิศทางใด จะสร้างความเจริญให้องค์กรหรือว่าจะสร้างความบรรลัยให้กับองค์กรของคุณมันก็อยู่ที่ ตัวผู้บริหารกลุ่มผู้บริหารเขาจะตัดสินนะครับ อย่างบอสโจนี่มีผลงานมามากมายเลยสร้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่แรกๆมาลุ่มๆดอนๆสะบักสะบมฝ่าฟันสู้มาจนประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ยิ่งได้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเข้ามาพ่อโจนี่พาทำงานสารพัด พ่อสรรหางานลูกสาวเป็นผู้สนับสนุนสู้งานไปด้วยกัน ไม่ว่าบอสโจจะพาน้องอุ๋งอิ๋งไปทำอะไรอุ๋งอิ๋งก็ทำตามพ่อ นะเขาเรียกว่าลูกสาวสนับสนุน ยิ่งพากันออกสื่อเยอะๆก็ยิ่งทำให้ดังทำให้ปังมากขึ้นเท่านั้นนะครับ บอสโจเป็นผู้บริหารมานานย่อมมีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่า พวกที่ ชอบวิพากษ์วิจารณ์พูด พ่นน้ำลายไปวันๆมือไม่ทำแต่พ่นน้ำลายพ่นไปมันก็มีประโยชน์อะไร มันจะสู้คนที่เขาทำงานคนที่เขาคิดวิเคราะห์ไม่ได้หรอกครับ แต่ก็มันมีจริงๆนะคนประเภทนี้ ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบ พูดทำให้ องค์กรเขาเสียหายทำให้กลุ่มผู้บริหารเขาเสียหายทำให้เขาขาดกำลังใจ นะพูดด้อยค่าผู้บริหาร ทั้งๆที่ตัวเองนี่ก็ไม่ได้เป็นผู้บริหารเป็นแค่บุคคลภายนอก ไม่ได้มีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็พ่นน้ำลายวิพากษ์วิจารณ์ไม่จบไม่สิ้น คนทำกับคนไม่ได้ทำมันจะต่างกันลิบลับเลยนะครับ เหมือนกับบอสโจว่านั่นแหละ คนทำงานกับคนไม่ทำงานมันต่างกัน คนสร้างงานบอสโจก็สร้างงานจนเจริญรุ่งเรือง ทุกวันนี้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระหึ่มไปทั่วไทยนะครับ ปั้นศิลปินมากี่รายกี่รายแล้วยิ่งมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งนี้ปั้นน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาโอ้โด่งดังเลย พากันทำงานพากันทำคอนเทนต์สารพัดนะลูกสาวสนับสนุนพ่อตลอดเวลา ไม่ว่าพ่อจะพาไปไหนไปออกรายการใดๆไปหมดนะครับไม่มีเกี่ยง ทำงานก็มีขาดไม่สาย ไม่ลานะครบเทอมเลยน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นศิลปินตัวอย่าง ศิลปินบางคนบางท่าน บรรดา เอฟ ซี ต่างๆนั่นแหละบางทีอาจจะไม่ยอมรับผลการตัดสินของผู้บริหาร ก็เลยทำให้มีปัญหาคาราคาซังวิพากษ์วิจารณ์ ถล่ม โจมตีนะคอมเมนต์เข้าไปที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมาก ตอนยิ่งช่วงของบอสโจไลฟ์สดก็มีคอมเมนต์ถล่มเยอะมากเลย สร้างความไม่พอใจสร้างความอึดอัดให้บอสโจเป็นอย่างยิ่ง เลยเดือด ก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ มันก็เป็นธรรมดาเนาะ ในเมื่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ในความสนใจของบรรดา สังคม เมื่อสื่อ ออกสื่อต่างๆเนาะโลกโซเชียลมันก็ต้องมีการ คนมันเข้าถึงคนได้เยอะคนก็ให้ความสนใจมันก็มีมุมมองหลากหลายที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับ บางครั้งบางคราวอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เกินเลย พูดเอาแต่มัน มันมีแบบนี้จริงๆนะครับสังคมโซเชียลนี่ ต้องหนักแน่น หนักแน่นถ้าไม่หนักแน่นเลยจะอยู่ไม่ได้นะครับสังคมโซเชียล แล้วก็มันไปไวด้วยถึงเร็วด้วย อะไรนิดอะไรหน่อยหากพลาดปุ๊บไปเลยยาวไกลเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ บอโจก็ได้บอกว่า อย่ารีบตายอย่ารีบเสียอย่ารีบเสียให้มีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วก็มาอิจฉาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกต่อเพราะว่าเพราะว่ามีอีกเยอะที่บอสโจจะโชว์